ตอนคุณมาคุณบอกว่าอยากกับสามีเป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ แม่ช่อชะมวงกำลังเป็นช่วงผลัดใบกระดังงาล้นไฟเลยติดใจหอมจังแม่แตงเขาตายพอตกเป็นไม้แฟนเมินเลยหวานทานเพลยดูสองเนยตึงตัง เมื่อฟางใกล้ไฟมีข้างจะไม่ มากจังเพลอใจไปงังอันนี้จังอันนี้จัง เก็บ ขนมตกดินเก็บเศษรักกากกินยังผิดศีล สิ้นท่า ไม่ตั้งใจแล้วไปโดดเทวกามาไม่ได้เรียนโหราวันข้างหน้าเกินคำนายตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามีได้มาไม่ถึงปีเขาก็ไปดีกันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องหลวงพี่นี้ไม่เป็นไรถ้าน้องไปเจอคนใหม่อย่าหลอกใครนะน้องครา เก็บ นมตกดินเก็บเศษรักกากินยังผิดศีลสิ้นท่า ไม่ตั้งใจแล้วไปโดดเทวกามา ไม่ได้เรียนโหราวันข้างหน้าเกินทำนาย ตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามี ได้มาไม่ถึงปีเขาก็ไปดีกันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องหลวงพี่นี้ไม่เป็นไร ถ้าน้องไปเจอคนใหม่อย่าหลอกใคร นะน้องครา
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณแดนเซอร์ด้วย
โอ้โห
วันนี้นะฮะ เป็นรอบชิงชนะเลิศเพราะนั้นเวทีจะใหญ่กว่าที่เคย
เดินกันไกลเลยล่ะ
เดินกันนะฮะเพราะนั้นเป็นการแสดงความสามารถของนักร้องในวันนี้ด้วยว่าจะสามารถเขาเรียกอะไร control
อ่า
อ่า
ควบคุมอารมณ์ของผู้ชมได้ทั้งหมด
โฮเวทีอยู่หรือไม่อ่า
นี่เขาไปถึงอยุธยาเลยนะครับ
ใช่ไหม ครับ
ร้ายมาก
เดินทางนะฮะจากบ้านโป่งราชบุรีไปถึงอยุธยาภายในเสี้ยววินาที ผมอยากจะบอกว่า น้องวุฒินี่มีวิธีการเดินทางเร็วกว่าแสง
<laughs> ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาจริง
ต้องฟังกรรมการว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับเพลงของยอดรักสลักใจครับ
โอ้ ต้องอาจารย์เจนพบเลยอย่างนี้
เชิญอาจารย์ก่อนเลยครับ
ต้องอาจารย์เจนพบเลย
ขอบคุณมากครับผมบังเอิญเพลงนี้เข้าทางวุฒิเขา
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าร่องนี้มันร่องลิเกนะครับ
อา
อ๋อเหรอ่
ก็ร้องแบบชิวๆสบายๆ
ฮะ
ครับ
สวยมากครับชุดสวย
อ้าว
ครับคือชุดของหางเครื่องสวยมากเลยนะฮะ ชุดอ๋อชุดชุดเขาเหรอฮะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะแวบให้ตาฟ้าฟ้าเลยนะอาจารย์
ปัญหาอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็เมื่อเวทีมันเล่นตั้งแต่บ้านโป่งถึงอยุธยานี่แหละ
ฮะ ครับ
มันทำให้เขาเนี่ยไปพะวักพะวงในการที่จะต้องออกเดินทางจากบ้านโป่งไปอยุธยา
ไกล
เดินไปเดินมาก็เกิดปัญหาเรื่องเสียง
ไกล อ่า
อ๋อ
มีเสียงแตกเสียงพลาดมันคงหอบนะครับ
<laughs> ครับ
เดินจนหอบนะครับมันเห้นื่อย
ครับ โอ แต่ถ้าชีวิต
และยังจะต้องพยายามไปเล่นกับคนดงคนดูอีก
ฮะ
เออนักร้องเวลาจับมือบางที
อืม
เอามันมีปัญหาดึงไปดึงมากลัวแหวนหลุดอีกอะไรยุ่งไปหมดเลย
ดึงเดิงเสียง
ก็ ชิวๆแล้วกันสบายๆนะครับ
นะฮะ
ถือว่าทำได้ดีไหมอาจารย์
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะฮะใช้ได้นะฮะผมขออนุญาตไปทางด้านคุณป๊อกเลยได้ไหมฮะ
มาคุณป๊อกครับกรรมการใหม่ของเรา
คุณป๊อกครับคุณป๊อก อืม
ค่ะก็ในเรื่องของการแสดงออกบนเวทีนะคะทำให้รู้สึกได้ว่า อ่าเป็นกันเองกับคนดูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช้พื้นที่ในเวทีได้ดีคือ
ครับ
มีการเยี่ยมชมได้ทั้งหมดแล้วก็
ครับอืม
อ่าส่วนในเรื่อง
ถ้าเข้าถ้าเข้าอุโมงค์ไม่ได้แกเข้าไปแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นค่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นส่วนในเรื่องเสียงการร้องนะคะ
ครับ
มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับอาจารย์ค่ะคือบางทีเวลาเราหยุด ที่ไหนอย่างเงี้ยเสียงจะทำให้น้ำหนักเสียงไม่สม่ำเสมอ
ฮะ ครับ
ค่ะแต่โดยรวมแล้วดีค่ะ
อืม
ว่าพอร้องอยู่พอร้องอยู่เพื่อแฟนเพลงเขย่ามือมันก็เลยสั่นเนอะอ๋ออ๋ออ๋อทำไมอย่างนี้นะฮะ
ถูกใจค่ะ ค่ะอันนี้คือต้องต้องต้องระวังนิดนึงค่ะไม่ว่าจะเป็นการก้มเดินหรือว่าการยืนการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันแรงนะทั้งนั้นนะฮะ อืม นะอ่าโอเค
ก็ถือว่าทำได้ดีโดยรวม
ค่ะโดยรวมดีค่ะ
อ่าอ่าใช้ได้ใช้ได้
ดีนะครับคุณป๊อกครับ อ่าผ่านพ้นไปนี่คุณวุฒิครับถ้าชอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะทีหนึ่ง ทีหนึ่งทีหนึ่ง ขอบคุณครับ
เชิญเชิญเชิญ
ผมไป ผมไปอยุธยาเลยได้ไหม
ได้ได้ได้
ต่อเลยนะ
ทางด้านนี้ลงด้านนี้ไปหมอชิดแล้วเข้าอยุธยาไปเลย
ผมผมตีออกสายเอเชีย
ตีออกสายเอเชีย
ครับไปที่อยุธยาบ้างนะครับแปดแผ่นป้ายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะต้องเลือกชื่อนักร้องออกมา แล้วก็จะต้องร้องเพลงของเขาผู้นั้นนะครับแปดแผ่นป้ายของอยุธยาประกอบด้วยสกาแคร์เพอร์เฟกครับถัดมาก็เป็นเป๊ปซี่สายไฟยูไนเต็ดดัชชี่แล้วก็ลงมาเป็น แอทแทก Easy แว่น Beautiful Media Air และชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินครับอยุธยาเลือกอะไร อะไรครับ
เป๊ปซี่ครับพี่
เป๊ปซี่
เต็มที่กับชีวิต
เต็มที่กับชีวิตนะครับศิลปินที่เราเลือกมา น้องๆทุกคนควรจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ และเขาจะต้องร้องเพลงของ
เดี๋ยวคุณครับ
เดี๋ยวพี่เท่ง
ไป
เท่งเขามีเพลงด้วย
ไอคนนี้ไอคนนี้ก็เล่นตลกไม่ใช่เหรอฮะ คนนี้ก็เล่นตลกไม่ใช่เหรอฮะ
เขามีเพลงเขามีเพลงด้วย
อ๋อมีเพลงด้วย
เพลงประกอบภาพยนตร์บ้างหรืออะไร
ใช่ครับชื่อเพลงว่า กินตับ
อ๋อเพลงกินตับ
เพลงเดียวเลยเพลงกินตับเพลงกินตับกินตับเพลงเดียวเลย
ดนตรีเตรียมเลย ไม่ไม่ไม่ไหนก็บัว
เอาละเว้ย
บู
เดี๋ยวเดี๋ยวนายบูดีกว่ามึง
ไหนไหนเหมือนไม่อยากเกิดกลัวกับบู
บ้าไม่นายบอกบ้าแฟนเรามาเดี๋ยวเสียลุกบ้าจะ เนี่ยตับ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 ท่าเต้นเนี่ยมันไม่
อ๋อมันต้องเต้นงั้นเหรอ
อ๋อเต้นอย่างนั้นท่าเต้น
ได้ป่ะเราอ่ะไหนเต้นดินิดหนึ่งดินิดหนึ่งดิ
เดี๋ยวดูข้างในเลยดีกว่า
โอ้โห
ตับตับตับ
อ่ะมามามา ปกติเจ เขาออกตัวว่าคารมคมคายดีแต่น้ำเสียงเนี่ยไม่ดีแต่รับรองว่าสนุกสนานแน่ใช่ไหมครับ
ออกแนว entertain นะเป็นนักร้องแบบ entertain นะ
ไปบนไว้ยังคราวนี้บนไว้ยังคราวที่แล้วบนไว้ไข่ไข่ร้อยฟอง ค่าตัวหมดเลย
โอ้โหโถ
คราวนี้บนไว้ยัง
ตอนนี้ก็ร้อยเก้าเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้าอ้าวเพลงกินตับของเท่งเถิดเทิงโดยบูอยุธยาทีสองครับเชิญ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับอืมเอ้า ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมอ่ะตับหวานน้องสนใจไหมฮะตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 อืม อ่ะ มาด้วยกันครับ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กให้พี่ชอบให้เด็กกินตับให้กินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไม่ตับแล้วพี่การตายก่อนน้องข้างใดต้องได้กินตับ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 ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ไม่ทานไม่รองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่ๆชัวร์รับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษได้โปรดรับทานกินได้ทุกวี่ทั้งวันขอให้สามวัยจัดไปเรื่องเงินเขากินไม่ให้ให้น้องสามวัยกินได้คนเดียว เอ้าอยากกินตับครับจะพาไปกินตับด้วยกันเลยแล้ว ไป พาไปกินตับ ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ใครอยากไปเที่ยวนะฮะเดี๋ยวพาไปกินตับด้วยกันนะครับที่สองที่สองครับอยุธยาครับกินตับ
โอเค
โอ้โห
โอเค โอเคน้อง พี่เชื่อน้องแล้ว ผมนี่นะ เริ่มต้นเพลงมาของคุณนี่นะ ผมอยากจะบอกว่าเพลงนี้ผมสงสารแดนเซอร์ผมมาก
ทำไมครับ
ออกมาแต่งตัวดีหน้าตาดี เสียลุกเสียลุกแดนเซอร์ผมหมดเลย
ท่าเต้นใช่ไหม
ท่าเต้นโอ้โหตายแล้วแต่ผมยอมรับอย่างนะบู๊นี่ไม่เท่าไหร่นะโอ้ยอมรับกองเชียร์อยุธยาเลยนะ
เขาสนุกจริงๆ
แป๊บเดี๋ยวก่อน จะเดี๋ยวจะจะ entertain เลยเป็นอะไรนักหนา โอ้อ้าวอ้าว
เดี๋ยวดูว่ากรรมการจะสนุกอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
มา
คุณตั๊กครับ
ขอคุณตั๊กเลย
ทำไมหน้าคุณไม่สนุกเลยครับยังไงครับคุณครับ
ตั๊กงงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตั๊กงงอ่ะ
อะไรยังไงยังไง
ไม่สนุกเลยสนุก
หน้าคิ้วนี่จะต่อกันอยู่แล้วคิ้วอะ
เป็นไงบ้าง
สนุกคือมันมันมันโดนคนแบบว่าวิจารณ์ตั้งแต่ในห้องแต่งตัวไง
ทำไมอะ
และ คืออิจฉาอะไรเงี้ยไง
อิจฉา
เราสวยกว่าเมียเขาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่นี่นี่นี่ตั๊กเอางี้ดีกว่าคุยเรื่องบู๊ดีกว่าคุยเรื่อง
ฮะ
เออ
เอ
บู๊
คุยเรื่องบูคุยเรื่องบู
เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อเรื่องบูดีกว่านะคะ
อ่า
เพลงกินตับวันนี้เนี่ยนะคะแล้วก็น้องบูมาวันนี้ขอชมว่ากองเชียร์ทางฝั่งอยุธยาที่สุดยอด
ฮะ อ่
ครับ
คงจะกินตับกันมา
า
ลักษณะคงจะกินตับกันมา แล้วไม่ใช่ตับธรรมดาเป็นตับหมาด้วยดีดหน้าดูนะคะ
นี่
มันฮะ
เขาให้คอมเมนต์คนนี้
อ่าแต่ทีนี้นี่ไงมันอยู่ที่นักร้องไงจะบิ้วไงให้กองเชียร์เขาสนุกสนานไงใช่ไหมเพราะเพลงนี้เนี่ยเสียงร้องแหละเราไม่ต้องไปคิดถึงมันเลยดีกว่า
แล้วเป็นไงการร้องเขา ฮะ ครับ
ใช่ไหมเพราะเพลงนี้มันต้องเอาตรงว่าคุณจะเอาคนดูได้อยู่ขนาดไหนเออเราต้องดูตรงนี้
อ่า ฮะสนุกสนานไหมว่าอย่างนั้น
ในฐานะที่ดิฉันเนี่ยคุ้นเคยกับคำว่าตับมาตั้งแต่เล็กจนโตนะฮะ
กินบ่อยกินบ่อย
เพราะว่า คนเรียกฉันว่าอีดำตับปิดมาตั้งแต่เล็ก
อ
ขอ๋ชมว่าอาวันนี้เนี่ยบูทำเพลงนี้ก็ถือว่าทำได้ดี
อ
ครับ
นะคะเอาคนดูได้อยู่ก็สนุกสนานพอสมควรนะคะ
อ่า
ถึงแม้ว่าท่อนหลังๆบูแกจำเนื้อไม่ได้ใช่ไหมแกยอมรับมา
หายใจไม่ทันครับ
<laughs> เลยลืมไปเลยแต่โอเคบูถึงแม้ว่าตรงนั้นจะหายไปแต่ว่าบูก็ยังไม่เสียสมาธินะคะก็ยังคงแบบว่าเรียกเซลล์ยังแบบว่าเออเอาคนดูได้สนุกสนานไอ้ตรงนี้ก็ขอชมนะคะ
ครับ ครับ
อ่าโอเค
โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือน้องบูด้วยนะคร
ขอบคุณน้องบูคั
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับ
ขออนุญาตคอมเมนต์คนเดียวพอ
ขอบคุณครับ
คนเดียวก่อนเพราะว่าเวลาจะไม่พอเดี๋ยวพักโฆษณานะครับกรรมการจะต้องให้คะแนนแบบประกบคู่เลยครับน้องวุฒิกับน้องบู
นะฮะ ครับ อืม อ่า
คะแนนรอบแรกออกมาเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาดู
ดูผลช่วงหน้า
อยุธยาจะขึ้นนำหรือว่าบ้านโป่งจะขึ้นนำสักครู่ในกิ๊กดู๋สงครามเพลงถ่ายทอดสด